ป๊าป๊าขากินซอสอะไรคะ
มะเขือเทศค่ะลูกค่ะ เป็นฟรายไก่น่าทานแต่ของหนูอะทานผักใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีมากค่ะลูกขาเพราะเราเป็นเด็กก็ต้องทานผักกับทาน
และผลไม้
ดีมากผิวพรรณจะได้ผ่องใส อุ้ยยุงอะไรเนี่ย เป็นไงบ้างลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับเลยฮะ ชื่นใจ น่องไก่พ่อเหรอลูก
อ๋อบางทีบัดดี้มาคีบแล้วก็ไปวิ่งไปกิน
ฮะอ๋อที่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกันเหรอ
ใช่บัดดี้กระโดดกระโดดแล้วก็ไปคีบแล้วก็วิ่งไป
ฮะ บัดดี้ มันยังหลับอยู่เลยนะลูก
โอ้มันแกล้งหลับมันแกล้งหลับค่ะ
อ๋อ อ๋อยุง
ไม้เกาหลังค่ะ
ฮะ
ไม้เกาหลัง หลังคัน
ไม้เกาหลัง
ใช่ค่ะ
อ๋อเรามายืดได้
<laughs> ผักค่ะ
ไม่ใช่ผักอะมั้ง อย่าบอกนะว่าน่องไก่
<laughs>
คุณพ่อ อ๋อใช้นี่คีบเอา เหรอคะ เหรอคะ